อยู่ลงก่อน เอามาจับอันนี้สิ
จิ๋วลงมาพาเพื่อนมานี่
โอ้ย
มาดูเบื้องหลังการทำงานของพวกเรากันค่ะ กว่าจะได้แต่ละคลิปออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนนะเพราะลูกเนี่ยมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
ขึ้นได้3 คนแม่ไม่ได้ เอาขึ้นไปอึ๊บอึ๊บเย่นั่งนั่งอ่ะไปนั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงกลางมา
มานั่งตรงไหน
กดยังมานั่งนั่นพาเพลินมาพาเพลิน ก็เล่นอย่างเงี้ยกับลูกๆอ่ะลูก
เออก็เล่น
เออไหนหนูเล่นอะไรกันสิโอ้
ก็เล่นดิเล่นดิ
ยพาเพลินนี่หันตามมา
เล่นดิเล่นดิ
พาเพลินลุกมาหาแม่ก่อนแล้วรักรักรักปะเออเออเออแล้วพี่เพลินหันมาเร็วเร็วมาหาแม่
พี่เพลินได้ป่ะพี่เพลิน
พี่เพลินมาหาแม่เร็ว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 พี่เพลินลุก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 พี่เพลินไม่ลุกมาพี่เพลินพี่เพลินลุกมานี่พี่เพลิน
เข้าตากู พี่เพลิน
พี่เพลินลุกสิอย่าเพิ่ง
ยุบยุบยุบ
หันหน้ามาเออ หนึ่งสองสาม เนี่ยไหนยิ้มสดใสหน่อยยิ้มสดใสหน่อยยิ้มสดใสหน่อยอ่ะเฮ้ย
ยิ้มสดใสนะไม่มีเหนียว มีเหนียวไม่ยิ้มสดใสเลย
แล้วก็หอมลูก
นี่ไงหอมไปแล้วไง
อะไรอ่ะ
หอมแม่หอมแต่แม่หอมป้าด้วยหอมป้าด้วยหอมป้าด้วยเร็ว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 
หอมไปแล้วหอมป้าก่อนหอมป้า
หอมป้าก่อน
หอมป้าก่อน
เร็ว เร็วหอมป้าก่อน
หอมป้าก่อนจิ้วหอมป้าจิ้วไปหอมป้าก่อนเร็วจิ้วหอมป้าก่อน
เร็วเร็วจิ๋วมาหอมป้าก่อนเร็วนี่หอมป้าหอมป้า
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอา
เร็วเร็วหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนจิ๋วหอมป้าก่อน
อ่ะ เร็ว อ่ะ
จิ๋วหอมป้าก่อน
ยังไงยังไงยังไง
จิ๋วหอมป้าก่อนจิ๋วหอมป้าก่อน
อ่ะ
จิ๋ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
จิ๋วป้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจิจิ๋วว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้ทาเบิร์นะทาเบิร์นะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนสวัสดีสวัสดีอ่ะสวัสดีก่อน
ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วเอาลูกบอลไปไหนเดี๋ยว
นึกว่าไปหาของกินแล้ว เร็วเร็วเร็วมานั่งนี้มานั่งนี้
อ่ะพี่อาป้า
มานั่งนี้
ถ่ายอยู่ใช่ไหม เอาแล้วแล้วจิ๋วไปเออไปพี่พลเอาลูกบอลเร็วๆพี่พลเอาลูกบอลกับป้าก่อนเร็ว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 
มานี่มามานี่มามานี่มา
พี่พลเร็ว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 
พี่เพิร์นพี่เพิร์น
พี่พลเร็ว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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นั่งลงมานั่งอย่างนี้พี่พลนั่งอย่างนี้พี่พลนั่งอย่างนี้แหละเออมาอุ้ยอ้าวอ้าวเอาปลาเล่นเอามาพี่เพลินมารักแม่ก่อนพี่เพลินรักแม่
โอ้ พอหยุดคอยคอยคอยขอมือก่อนขอมือ
เร็วรักแม่รักแม่โอ้ ยรักแม่
มาข้างนึง
รักแม่เก่งมาก
ข้าง ข้างนี้เอานี่มือนี้มือนี้
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะพี่เพลิน อ่ะล็อกคอแม่หอมไปของก่อนมาล็อกคอล็อกคอโอเค้
โอ ยเนี่ยอันนี้ด้วย
ข้างนี้ข้างนี้ โอเค
เนี่ยไปรับแม่ก่อนไปรับแม่ด้วย
โอ้ไหนแม่ดูดิแม่ดูคลิปก่อน มันอยากไป โอ้เห็นกล้องเห็นอะไรหมดแล้ว เออเอาป้าไปเล่นมันเร็วเร็วเร็วไปเล่นกับมันตรงนั้น เออ แต่ว่ามันเห็นไฟไง
ไป
ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็รู้
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะให้พี่เฟิร์นให้พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น
โดยจิ๋วแกล้งโอ๊ยโอ๊ย
พี่เฟิร์น ไม่หยุดหยุดก่อนหยุดพูด ไหนอ่ะ มี
พี่เพลินสวัสดีค่ะ ปึ๊บไม่ใช่พี่เพลินพี่เพลินสวัสดี ปึ๊บพี่เพลินสวัสดีค่ะ โอเค ไอ้จิ้วไอ้จิ้วพี่เพลินโอ้ เออ เก่งมาก
โอ้ย
หอมซ้ายหอมขวาหน่อยหอมซ้ายหอมขวาลูกหน่อย
หอมซ้ายขวาด้วย
หอมซ้ายหอมขวาป้าก่อนเร็วหอมซ้ายหอมขวาป้าก่อนเร็ว
เดี๋ยวหอมก่อน หอมป้าก่อนหอมป้าก่อน
เร็วเร็ว หอมป้าทำไงหอมป้าทำไงโอ้ย
ไหนอ่ะไหนหนูว่า ไหนหนูว่า เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอามา ไปจิ๋วลูก
ตาเพลินนี่เชิดเชิดอย่างเดียวเลยเว้ย
เออ
ตาเพลินนี่เชิดอย่างเดียวเลยเฮ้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 ยเชิดอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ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 ้ย
นะไปเล่นกับป้าเล่นกับป้าเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มานี่ดู
เร็วเร็ว ว่ามันเห็นไฟ เออเออเร็ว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 เออ
นี่มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมานี่
ไปไปหาพี่ป้าเอ
นี่มานี่มานี่มา
อ เร็ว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 เอ้ยเอ้ยขึ้นหาป้าเร็วอึ๊บเก่งมาก
มา
เร็ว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 
เร็ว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 
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด โอเคถ่ายนั่งพร้อมกันพ่อแม่ลูก อยากได้เหรอ
เนี่ยหนูอ่ะ
หนูอะ
หนู
ป้าเขาก็เลย
อยากได้เหรอ
โอเคป้าก็หอมลูกไปหอมพาเพลินไปโอเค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 เย้ไป ออยหยุดจิ๋วไปนั่งก่อนลูก
จิ๋ว อะไรไม่นิ่ง
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
มานะเดียวเหรอ
เทสองชามนั่นแหละอ่ะ ให้ลูกเห็นไหมใจจดใจจ่อ
คอย ต้องเทสองช่อง
อ่ะเท ลงไป เออเอาอีกชามหนึ่ง
หันษาคอยพาเพลินคอย
พาเพลินคอย
ลุย
คอยไม่เป็นไรเทไป
นี่
คอยพี่เพลินคอย
คอยก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กินได้ เกลี้ยงอ่ะ